อย่าหาว่ากูไม่เตือนนะ
มึงจะทำอะไรกูฮะอิมาริ
เป็นแค่หุ่นกระป๋องแท้ๆ แต่กล้าดียังไงมาสั่งกูอะ ทุย
The School Dead หนีตายโรงเรียนนรก
หิวข้าวเว้ย
แม่งเอ้ย มึงเงียบหน่อยดิวะ เดี๋ยวซอมบี้มันก็แห่กันมาฆ่ามึงหรอก มึงอยากให้เป็นแบบนั้นหรือไง ฮะ
แบบนั้นน่ะ กูไม่เอาด้วยหรอก
ก็เพราะแบบนั้นมึงถึงต้องเงียบไง ไม่งั้นน่ะเราก็โดนฆ่ากันหมด
แต่ตอนเนี้ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับตายทั้งเป็นหรอกนะ เพราะว่าพวกเราอ่ะ ไม่ได้กินข้าวกันมา5 ถึง 6 ชั่วโมงแล้วนะ กูหิว
แล้วมึงจะให้ทำยังไงวะ ตอนเนี้ย แม่ง ทั้งโรงเรียนอ่ะเต็มไปด้วยซอมบี้หมดแล้วอ่ะ โรงอาหาร สนามบอล ที่จอดรถ ห้องน้ำ แล้วแม้แต่หน้าห้องที่เราอยู่อ่ะ มันก็เต็มไปด้วยซอมบี้ ขืนเป็นแบบเนี้ยต่อไปอ่ะ พวกเราได้อดตายแน่ๆ
<laughs> ในที่สุด ในที่สุด และก็ในที่สุด ฉันก็สร้างมันเสร็จสมบูรณ์จนได้ มนุษย์ดัดแปลงหมายเลข0 <laughs>
รู้สึกว่าเสียงจะมาจากห้องข้างๆว่ะ
เฮ้ย นั่นเสียงใครวะ ไม่รู้ว่ะ แล้วจะเอายังไงดีวะ
ผนังห้องอะรู้สึกจะบางๆนะ มันแน่อยู่แล้ว พังมันไปพร้อมกันเนี่ยแหละ
ใครพังประตูมา
ฮะ
อะ
ผอ.
ผอ.
นี่นะ
นี่นะ นี่มันหมายความว่ายังไงกันครับเนี่ย ผมงงไปหมดแล้วอะ
น้อย ไอ้พวกเด็กเปรต บังอาจมาล่วงรู้ความลับของฉัน มึงต้องตาย
เดี๋ยวก่อนสิครับ
จงตื่นขึ้นมา มนุษย์ดัดแปลงหมายเลข0 <laughs>
หืม เสียงดังมาจากห้องทดลองนี่นา ต้องมีอะไรไม่ชอบพรามากลแน่ๆ ฮิฮิ แบบนี้ต้องไปดูซะแล้ว
จัดการมัน
เฮ้ยพวกมึงหลบ ไอ้แจ็ค ไอ้แว่น ไม่
ทีนี้ก็เหลือเศษสวะอีกตัวหนึ่ง
โอ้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  สร้างตัวอะไรขึ้นมาอีกเนี่ยฮะด็อกเตอร์ มีฉันคนเดียวไม่พอหรือยังไงอะฮะเฮ้ย
อย่าเข้ามานะเว้ยอย่าเข้ามานะเว้ย ขืนเข้ามาแล้วก็ ฉันจะกดปุ่มระเบิดแรงสูงนี่ทันที
ฮะ คิดเหรอว่าของพันนั้นน่ะจะทำอะไรฉันได้นะฮะ
<laughs> ฮะ
ตายไปพร้อมกันเนี่ยแหละ
เฮ้ยอย่า